หยังดอกมันแคบหลาย คำว่าเฮ็ดจังซั่นก็บ่มีหมองย่างคือว่า
เบิ่งค่ะ ได้เต็มไม้เต็มมือแล้วสิเมื่อละบาทเนี่ยยาผ้า สะอ่อนหม่องเพิ่นอยู่นะคะ บ้านสวนนะคะบ้านสวนดูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อ่ะเบี้ยผัก
ฮะ
บัวละผ้าบ่ได้ไปลกออก
เออ
เนาะไปลกไปปลูกก่อน
อ้าวบ้านยังบ่พออีกอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยไปลกให้นี่
ก็เจ้ามาเอาไปปลูกแล้วค่อยปลูกพอแล้ว
จักหน่อย อืม แล้วก็ไปปลูกให้มันนั่นโซ่ให้มันงามเพิ่นหั่นล่ะ
เอาเบี้ยผักโหระพาไปปลูกอีกบ้านนี้
ไม่น่ากินละมาเอาไปกินกับ
หนาวเลยเด้ตอนนี้สะบั้นแล้วตอนนี้
หมู ปลูกไว้มันงามมันนั่นมันกินเบิดหั่นล่ะ
มันก็มองมาแซ่บ
เบ้ออกมาอยู่หน้าแบบนี้ปะเบ้
ฮะ
ออกมาอยู่หน้าแบบเนี้ย
เออ
มันแคบงานเท่านะ
อืม
ออกมาอยู่แบบเพิ่นนี่มาอยู่ไฮอยู่หน้ารู้ทางปลูก
ว้าย
นาโน้นนี่แหล้วออกมาเฮ็ดเฮือนหน่อยอยู่นาโน้นเท่านี้
โอ้ยกำเพชรหน้าโน่นมันงาม
เดี๋ยวชวนยาพานะชวนยาพาออกมาอยู่
กูก็พอได้เที่ยวอะไร
นะมีแนวสีได้อีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่ก็โอ้ย
มีแนวสีได้แล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง จ้าอหย่างเด้อค่ะเบิ้งคุณนะผักสลัดก็ได้
เรื่อย
ผักชีผักหอมป้อมผักชีลาวนะคะ นี่นะคะหอมโอ้หอมหอมหอม หอมคักหอมคัก
เก็บน้ำมัน น้ำน้ำลูกน้ำหลาน เราไป
ได้ผู้ไปเคี่ยวพร้อมบ้านนี่ ได้ผู้ไปเคี่ยวพร้อมบ้านนี่สวิงกับบ่ว่างบ้านนี้
จังว่าล่ะพอได้เที่ยวอยู่ ได้ปั้น หมูเที่ยวแล้ว
เพิ่นเคี่ยวอยู่บ่ไม่เหี่ยวนี่ผู้นี่
บ่
อืมเพิ่นปลูกไว้ เฮ็ดบุญเอาไปวัดไปว่า
อืม ไม่มีหยังอันสลัดแต่ไม่แอมฉัน
โอ้ยว่าสิมาเฮ็ดเฮือนจังได๋ล่ะเบิ่ง
เออพอดีปลูก
เฮ็ดหยังกินบ่นี่
โอ้ยเฮาสิขัวอันนั้นขัวห้ำ
พ่อโกก อ๋อเออเออเออ
เออ ขัวห้ำ
เออได้เท่าใดก็เอาเด้อ
เออขัวห้ำใส่อัน
คอยนั่น
ปลาแดกตวงหั่นน่ะ
โอ้ขัว
อืมขัว
ขัวห้ามใส่ปลาแดกตวง
เออ
สิใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง มันก็ หอมกว่ากันหั่นน่ะ
อืม
คักก็ได้บาดนี่
ปาด ปลาแดกนี่ต้องเป็นปลาแดกตวงบ่
เออ
เออปลาแดกตวง
เอาซื้อมาแต่ตลาดนี่บ่
เอาปลาแดกน้องไผ่เขาอันนั้น
ปาดต้องปลาแดกตวงเท่านั้นจังสิได้
ปลาแดกที่ ปลาแดกเหม็นๆน่ะนะ
บ่บ่เมนก็ได้ดอก
อืม
บ่มีก็ได้อยู่ห้องเหม็น
ก็เจ้าว่าสิเฮ็ดให้ลาวว่าสิขัวอัน
ค่ะ
ขัวเอาที่นั่น ว่าสิขัวใส่อัน เอาหัวอาหารข้อยก็บ่ได้
คัน คันปลาแดกตวง
อืม
ไปซื้อหัวอาหาร
คันปลาแดกเหม็นนี่ผัดไข่กว่าปลาแดกบ่เหม็นแน่หั่นน่ะ
อืมอืมอืม
มันผัด ว่าเป็นไข่อยู่หั่นน่ะซาใส่มา
มันได้กว่าเนาะ
เอาธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่ล่ะเนาะเอาน้ำมันลง
กินมันได้ไง กุ้งมันก็เข้ามาใส่ใส่แนวใส่บ่นี่
หน่อยๆผู้ผู้ผู้เนี่ยใส่แล้วตั้งพอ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 
อืม โอ้ยหอมบ่นี่โอ้ยก็สมพอกุ้งมันอยากกินแล้ว
ขัวให้มันอันนั่นก่อน
คั่ว ปลาร้า
ใส่ปลาร้า
ปลาแดกตวงนะคะ ใส่ใส่อหย่างก็เฮ้ใส่ห้ำนะคะ
<laughs> ใส่หำ ใส่หำ วันนี้เขาก็เอาไปอันนั้น เอาไปใส่กุ้งให้ พอได้กินอยู่ดอก
ใส่ใส่ใส่บัดนี้คุณน่ะเขาเอื้อนอหย่างก็เฮ้
ตุ้มกุ้ง
ตุ้มตุ้ม
เออตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้ง นี่
บัดนั้นก็เอาเนื้อเส้นนี่แหละบัดห่อย้อนย้อนลงหันหน้า
นี่
เออ
เอาปลาร้าให้มันเย็นก่อนมันหน่อยจังเอาใส่
นั่นละเออให้มันเย็นเอาใส่หั่นเพิ่นขัวอยู่ได้จังเอาใส่นี่จังห่อ
ทิมลงไปนี่เลยเนาะ
เออย้อนลงนี่เลยแล้วบัดนี้
ทิมลงไปนี่นี่เลยเนาะ
อ่าถึงลงไปหันละบัดนี้
กุ้งมันก็จะเข้าไปตามนี่แหละ
ก็เข้าไปตามร่องหัว
งูนี่แหละ
นั่นแหละบัดนี้
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
อืม
พรุ่งนี้เจอกันนะคะคุณกุ้งนะคะ
บ่
เดี๋ยวมาซื้อกุ้งนะเพื่อน
เฮ้ยเมื่อนึงก็ได้เราตัวลอยไป
สั่งกุ้งไว้นะคะไปสอนมันยากเว้ย ซื้อกินซื้อกินพูดยาพา
เฮ้ย เนี่ยติดมือแล้ว
เบิ่งเนี่ยจ้าอีหยังก็จะเอาเมื่อได้บ่เนี่ย เสียเมื่อได้อยู่บ่เหนียว
อันได้แหละเนาะ
เขี่ยวมาก่อนได้บ่เนี่ย เบิ่งเบิ่งจ้าอีหยังเป็นอีหยังพี่ลึกพี่ลือบานนี่ได้หอดพักโหระพาไปปลูกพอมาดู
ไม่ปลูกไปซ้ำเลย
เบิ่งเนี่ยพักโหระพาเพิ่นก็เอาให้ไปปลูก
ไปเห็นนานไว้ไปห้องเลย เออ
เขี่ยวมากแล้วก็จังสิเดินทางกลับบ้านนะคะ
อ้าวนี่แหละจะไปจัดการเองเลย
เดี๋ยวพามาเบิ่งหม่องใส่กุ้งเพิ่นก่อน นะคะ ส่วนยางของเพิ่นนะคะนี่ โอ้สะอ่อนเด้อค่ะอยากมาอยู่แบบนี้ละ ปีหน้านะคะถูกหวยกันนะคะเดี๋ยวชวนพ่อแม่นะคะปู่ผ่องยาพาขึ้นมาทำบ้านสวนอยู่ นา นาที่อยู่ติดดินลุงพลนะนะคะ ติดเฮือนลุงเสือภาษาน่ะนะคะเสือมาเฮ็ดบ้านสวนอยู่นั่นแหละ มึงเนี่ย มาใส่อยู่นี่แหละค่ะกุ้ง ใส่น้ำนองสะ ต้องให้มันเย็นก่อนบ่แม่
เออมันเย็นซะก่อน
มันเย็นแล้วก็ใส่
มันเย็นแล้วก็ห่อใส่ผ้านั่นแหละ มีแนวเบื่อแนวเมา
เย็นจังหน่อยตอนจังบ่หอดมือ
เบ๊ คอยสิเบิ่งเพิ่นใส่อันนี้ก่อน
เอาแน่
โอ้ย
มันโดนบ่
บ่ได้เมื่อง่ายดอก
โดน
โดนอยู่บ่
โดนอยู่ได้เพื่อสิใส่บ่สุดัง
บ่
เออ
ใส่ลงนี่ไหม
อืม
บ่ละ
เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งมันฮ้อนเฮาไป
หอม
เบิ่งสิใส่ให้
ห่อ
นี่เพิ่นสิใส่เบิ่งจักด่างหนึงนี่จักอันหนึงเนี่ย
เบิ่งจัก ใส่ให้เบิ่งจักดังอยู่นี่เนาะ
แน่ใส่แล้วเบิ่งแน่
อืมอืม
หอมแต่ปลาแดกนะแม่ โอ้ยสะออนกุ้งได้บ่นี่
จะเพิ่งเว้าเจ้าถึงบ่ได้กินได้มื้ออื่นกัน
อ๋อบ่
นะได้ก็ไม่เนาะ อันนี้ก็มันมีแนวหัดอยู่นี่นี่นั่น
บ่ฮ้อนมันมันต้องเย็นกว่านี้บ่
ฮ้อนก็บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังเนาะมาลงน้ำมันก็เย็นเนาะ
บ่ก็บ่เป็นหยัง ว่าเพิ่นมันห่อนมือเฮาหั่นนะก็สิว่าให้มันเย็นซะก่อนหั่นนะ
อ๋อ โอเค
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
นี่นี่มาแล้ว
ไปอาบน้ำ
อ๋อมัด
ก็ย้อนลง
เดี๋ยว
มัด
นี้บัด
นี้
มันมีเสือกมัดอยู่
อ่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วหั่นนะ
เร็วแม่
อืมอืม
มันย้อนปกตรงนี้ละบัด
อืม ปึ๊บนี่หอยไว้สิเด้อค่ะ
หอยหอยตัวส้นนี่สิได้นี่
อ่า
พี่ก็สิจมมานอนให้เบิ่งบัดนี้
เอาไปใส่บัดนี้
ใส่เพิ่นเบิ่งแน่
อืม
ต้มไว้นั่นนี่ละตั้งไว้นั่นนี่ละ
บ่มีแนวมัดบ่
โอ้ยมันมันอยากล่มแล้วอันนี้แต่ก็เฮาก็
อืมตั้งให้มันเที่ยงเนาะ นี่อันอ๋อไม่เสียบดินแล้วก็เอานี่มัดไว้เนาะ
พอบ่ให้มันล่มหั่นนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม อิงไว้
มีหลายหนองสาเนาะ
มีมีหลายน้องสา
กุ้งธรรมชาตินะคะเนี่ยไม่ได้เลี้ยง
นี่แหละบัดอยู่นั่นนี่นั่น
ยามมื้อเช้าหั่นละจังได้ยาม
เอ้ยยามมื้อเช้าพุ่นแหละบัดนี้จังมาโยกขึ้นจังมายามบัดนี้
เออ จ้าเอาไปส่งข่อยเด้อมื้ออื่นนั่น ว่าไว้ก่อนล่ะ <laughs> ว่าไว้ก่อนล่ะ เอาไปส่งข่อยเด้อมื้ออื่นเช้าสะดอก
เป็นหยังดอก คือบ่พอได้นี่บ่เฮ้ย จังว่าหั่นล่ะ
สิไปตำใส่มะกอก
ถ้าแต่เก่าก็ได้อยู่
นี่นะคะ
ได้สองสามถุงพุ่นแหละ
เออ นั่นแหละ
ถ้าแต่เก่าเด้ตักใส่
ใส่อีกเรื่อยๆ
ไป ไป น้องหมู่นั่นได้บัดนี้
ห้อยค่อยนั่นเฮ็ดแจ่วสมจ้ำกิน
กินกับหยังกับกุ้ง
เออกินกับกุ้งนี่แล้ว ปลาอันนั้นข้อยบ่กินปลา
ย้อนลงไว้อย่างนี้คือกันนี่ได้
อืม
นั่นข้อยกินกุ้ง
แล้วนั่งนึงแล้ว
กินดู ตอนนี้ก็ได้เมื่อวานก็ได้ตำนึง ก็ยังอยาก ตอนหน้าไอ้แหล่น่ะบ่ ไปตำมันเออตอนนั้นหอยเลิก เมื่อวานนี่คือ
คิดเที่ยเดียว กลับบ้านแล้วนะคะ ดูจะเอากลับกันยังไงนะคะ ดูย่าพา จ้าอหย่างบ้านนี้สิเอาจังใดบ้านนี้สิเอาเมืองใดบ้านนี้ฮะ
โอ้ยมันหนักดอกไป เจ้าก็เอาวางไว้ในกะ ก็ยากดอกโอ้ยเบาๆหนึ่งไป
กลับบ้านกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ไปให้เพิ่นปลูกหาไปให้เพิ่นปลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา
ให้ไปยังก็บ่ไป
family ด้วยนะคะ
อืมเอาเอาใจมองหน้าเทียง
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เออน้ำซักผ้าคอยไหลลงหันเลยน้ำห้องน้ำของก็ได้ลงหันได้น้ำห้องน้ำอาบมันไหล